โอเคค่ะ พี่ชอบ ผ่าน
พี่แจงทำไมวันนี้ขายงานผ่านง่ายจัง
มีเคล็ดลับจ้ะ ยาสีฟัน ณ วาจาของหมอปลายพรายกระซิบตัวนี้นะทำมาจากเกลือหิมาลายันช่วยลดกลิ่นปากได้ดีดูแลสุขภาพช่องปากและฟันให้สะอาดแต่ที่สำคัญนะตัวนี้ผ่านการปลุกเสกทุกหลอดทุกกล่องมีเสน่ห์แห่งคำพูดค้าขายร่ำรวยมีวาจามหานิยม ถ้าไม่เชื่อนะก็ไปลองสั่งซื้อดูตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ยาสีฟันณวาจา 1 หลอดราคา 495 บาทโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 6 หลอดราคา 1,990 บาทลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆเพียงกดดอกจัน764ดอกจัน38ดอกจัน10สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกจากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติเพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เท่านี้ก็รอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางได้แล้วจ้า